เพราะก่อนมานี่ก็ฉีดเคยฉีดยาเข็ม 6,500
โอ้โหดูฉีดยาเข็ม1,500 6,500 โอเคยกมือขึ้น ออกแรงสู้ ออกแรงสู้สู้สู้ ออกแรงสู้ เอามือไว้ที่ท้อง ใครช่วยจับขาหน่อยเบียร์พี่เบียร์ตัวใหญ่ดิ ไม่เคยผ่าตัดไม่เคยอะไรนะ เอาผ่าตัดติดนานไหมยัง
20 กว่าปี
โอ้งั้นไม่เป็นไรถ้าจริงไม่เป็นไรสบายไม่เก่งนะ โอเคจะเก่งไปสบาย เอายกแขนขึ้นเอาแรงสู้ มีแรงนะอีกข้างหนึ่ง เอาแรงสู้ ไม่มีแรงนะเอามือวางลง โอเคข้างนี้จะมีแรงใช่ไหม อย่าเก่งไปสบาย เอียงมา45 องศาไม่เก่งปุ๊บ เขาเล่นที่เผลอเมื่อไหร่เอาตรงนั้นนะ ยกแขนขึ้นออกแรงสู้ มีแรงขึ้นไหม ข้างนี้ออกแรงสู้ เอากันเอาขยับลงไม่ต้องขยับลงโอเค อันนี้เราจะเป็นใช้ท่าหลักๆนะ ถ้านอนคว่ำนี่จะเป็นท่ารองลงมานะ ก็จับลงนะ โอเคยกขาขึ้น เวลาต้านเวลาลงให้กดออกแรงสู้ ไม่มีแรงคนที่เอวมีปัญหาเนี่ยขาจะไม่มีแรงไหม ทางนี้ออกแรงสู้ ไม่มีแรงนอนตะแคง ตะแคงตะแคงมาข้างนี้กันตะแคงมาข้างนี้กัน ชิดขอบตาชิดมาขอบเตียง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นลูกเนรมันไม่เป็นไรมีสาวๆอยู่ อันนี้ประมาณจุด L4 นะถ้าขึ้นไปนี่ L3 L2 L1 ขึ้นไปดูว่าเราสามารถจับดูว่าเครื่องเขาเนี่ยนี่จะมีประมาณ L4 L5 นี่นะหนักเลยนะ 4 5 โอเคดูเพดาน ดูเพดานดูเพดาน ดูเพดานสบายนะ พยายามให้แน่นๆนะตอนนี้ตอนนี้เลย นี่มันเก่งไหมเก่งหนึ่งสองสาม โอ้โห อีกทีนึง โอ้ โอเคนอนหงาย นอนหงาย ไอ้ตากล้องเราไปไหนอ่ะ ยกแขนขึ้นยกขาขึ้นออกแรงเมื่อกี้ออกแรงสู้ ออกแรงสู้สู้ดิฟื้น ออกแรงสู้ มีแรงขึ้นก่อนข้างนี้ยังไม่ได้ทำออกแรงสู้ ข้างไหนมีแรง ข้างนี้อ่ะโอเคนอนตะแคงจริง แรงขึ้นนิดนึง
ถ่ายเก็บไว้
โอเคข้างเหยียดให้ตรงๆดูเพดาน พยายามให้นอนชิดขอบเตียง สบายนอนเตียง นอนตัวไปเยอะเอาเก่งไม่เก่งหนึ่งครับ โอเคนอนหงายอีกทีหนึ่ง หงายอีกทีหนึ่ง ยกขาขึ้นยกขาขึ้นออกแรงสู้ ยังไงดีขึ้นนะโอเคนอนคว่ำอีกทีหนึ่ง มันจับกระดูกอ่อนนอนคว่ำอีกทีหนึ่ง